สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แอนหน้าพร้อมผมพร้อมแล้วก็ชุดพร้อมแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่แอนขาดไม่ได้เลยก่อนออกจากบ้านนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะโลชั่นผิวใสจาก EVES นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยให้แอนผิวขาวใสขึ้นหนึ่งระดับทุกครั้งที่ทา รวมไปถึงเขายังช่วยป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะมาทาให้ดูนะคะ แขนทั้งสองข้างแอนยังไม่ได้ทาครีมนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีกลิ่นอ่อนๆหอมเฉพาะของเขานะคะ ตัวนี้เวลาแอนทาแอนไม่ต้องพึ่งน้ำหอมเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะพูดดีมากๆนะคะ ทาแล้วรู้สึกว่ากลิ่นจะติดทนนานแล้วก็อยู่ด้วยกับแอนตลอดทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะมาทาข้างนี้ให้ดูนะคะ แอนจะบอกว่าแอนเป็นคนที่ขนเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เวลาที่ทาเข้าไปนะคะ เขาจะซึมเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ติดขนให้แอนรำคาญด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะทาไปเลยได้ทั้งตัวเลยนะคะ เวลาทาก็จะฟินนิดนึงค่ะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะหอมมาก กลิ่นผู้ดีมากนะคะ คือไม่ต้องพึ่งน้ำหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูทั้งสองข้างนะคะ ข้างนี้คือข้างที่ทาอีฟนะคะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ทานะคะ เห็นไหมคะทุกคน แขนของแอนขาวขึ้นหนึ่งระดับโดยไม่ต้องพึ่งบีบีทาผิวเลยค่ะ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ไปตามได้ที่ตัวแทนนะคะ